คำเตือน เนื้อหาในคลิปคือความกาวและอาจมีการ spoil และการใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ ถ้าใครรับไม่ได้ งดดูต่อ แล้วกดปิดหน้าต่างไปได้เลยจ้า สวัสดีเหล่าสาวกทุกคนเข้าสู่ช่อง FUJOSHIZ กันนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำอนิเมะสายฮาเร็มที่เน้นเหล่าผู้ชายเยอะเป็นหลัก EP 3 ค่ะ และแน่นอนความจิ้นมันก็ต้องมีค่ะ เอาล่ะ ใครที่พร้อมแล้วก็มาเสพไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ แล้วก็ขอเริ่มเรื่องแรกที่อนิเมะโคตรฮาชวนคลายเครียดอย่างเรื่องนันบากะ เริ่มเรื่องมาแล้วก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของคุกที่ชื่อว่านันบะ โอ้โห นี่คุกหรือวังวะเนี่ย ซึ่งนันบะนั้นถือว่าเป็นคุกที่น่าเกรงขามมากที่สุดในโลก สร้างขึ้นเพื่อจองจำอาชญากรที่เกินกว่าคุกธรรมดาจะรับมือไหว และตัวละครหลักของเราก็จะเป็นผู้ต้องขัง 4 คนที่โคตรจะฉลาดเกมโกง แถม skill การหลบหนีออกจากคุกก็อยู่ในระดับที่โคตรจะสมบูรณ์แบบ เรียกว่าไม่มีคุกไหนในโลกที่จะเอาพวกเขาอยู่ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะมีจูโกะนักโทษชายหมายเลข 15 ที่ชอบแหกคุก ไม่มีรหัสปลดล็อกไหนที่เขาแก้ไม่ได้ อูโน่นักโทษชายหมายเลข 11 ที่ชอบเล่นการพนันและชื่นชอบผู้หญิง แถมมีเซนส์ที่ดีอีก นิโก้นักโทษชายหมายเลข 19 ที่ชื่นชอบมังงะมาก โอตาคุที่ร่างกายทำปฏิกิริยากับยาอย่างแปลกประหลาด และล็อกนักโทษชายหมายเลข 69 ที่ชื่นชอบการกินอาหารอร่อยๆ แล้วก็เพราะไอ้ความชำนาญด้านแปลกๆของนักโทษ 4 คนนี่แหละ ที่มักจะก่อปัญหาชวนปวดหัวให้กับหัวหน้าผู้คุมบล็อก 13 อย่างฮาจิเมะผู้ที่พยายามอย่างยิ่งที่จะขัดขวางไม่ให้พวกเขาหนีออกจากคุกนันบะ เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ นอกจากการแหกคุกไปวันๆของตัวละคร แต่ที่แน่ๆแอดขอรับประกันความฮาเลย แถมเรื่องนี้ตัวละครหญิงก็ไม่ค่อยมีมาขัดมากเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ยิ่งเหมาะกับคนดูสายจิ้นเข้าไปอีก ใครที่อยากฮาหรืออยากผ่อนคลายก็ขอแนะนำให้ดูเลยค่ะ แล้วก็ขอต่อกันที่อนิเมะสายฟุ้งฟิงระหว่างหนุ่มหล่อกับตัวละครซาริโออย่างซาริโอดันจิ ก็จะเป็นเรื่องราวของฮาเซงาวะโคตะชายหนุ่มที่ชอบปอมปอมปุลิน ตุ๊กตาดูต่างหน้าของคุณยายที่เคารพที่ให้ไว้ก่อนจากไป ซึ่งไอการพกตุ๊กตาน่ารักเนี่ยทำให้เพื่อนเขาล้อเลื่อยมา จนเมื่อขึ้นมัธยมปลายเขาก็ได้พบกับเพื่อน4คนที่มีความชอบคล้ายกัน ซึ่งแต่ละคนนั้นก็หล่อระดับพรีเมียมทั้งนั้น และตัวละครในซีรีส์ซาริโอนี่เองที่ทำให้พวกเขากลายเป็นเพื่อนกัน เรื่องนี้ก็สร้างมาจากเกมจีบหนุ่มชื่อดังอย่างซาริโอดันจิ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ร่วมสร้างกับทางซาริโอ ดังนั้นก็ไม่แปลกใจเลยที่เรื่องนี้จะมีแต่ความละมุนชวนกรี๊ดและเราก็จะได้เห็นเหล่าหนุ่มหล่อในมุมที่แตกต่างจากเรื่องทั่วไป ปกติเราจะเห็นเป็นผู้ชายแบบว่าแมนแมนเตะบอลกันอะไรงี้ แต่เรื่องนี้เขาจับกลุ่มติ่งซาริโอกันซะงั้นอ้อแล้วอีกอย่างเรื่องนี้ก็จะมีฉากชวนจิ้นเยอะพอสมควรนะบอกเลย และนี่ก็เป็นอนิเมะสไตล์น่ารักที่เราอยากจะแนะนำอีกเรื่องเลยค่ะ มาต่อกันที่อนิเมะที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับมิตรภาพลูกผู้ชายของเหล่านักกีฬารักบี้อย่างเรื่อง Number 24 ก็จะเป็นเรื่องราวมิตรภาพอันเร่าร้อน กูหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนชายนะเฮ้ย แต่ถ้าจะคิดกันอีกอย่างกูก็ไม่ว่าค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเน้นการแข่งขันกีฬารักบี้ระดับมหาวิทยาลัย โดยตัวหลักจะประกอบไปด้วยยูซุกินัสุสะ เอสของชมรมรักบี้ที่เพิ่งเข้ามหาวิทยาลัย แต่จู่ๆก็ดันประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์จนล้มไม่สามารถมาเล่นรักบี้ต่อได้ และผันตัวมาเป็นผู้จัดการทีมแทน สุริยะสุนาริรุ่นน้องที่ไม่ค่อยชอบนัสุสะสักเท่าไหร่ ระดับที่ว่าเจอกันทีอีคนน้องก็ชอบเบียวใส่พี่ตลอด มาชิโร่ยูรุ่นน้องที่เคารพนัสุสะเป็นอย่างดี และชินเกียวจิเซอิจิโร่เพื่อนสนิทนัสุสะในสมัยเด็ก ซึ่งพวกเขาจะต้องทำการแข่งขันลีกรักบี้ในนามของมหาวิทยาลัยคันไซนั่นเองจ้า เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าจะเน้นเรื่องของกีฬาและมิตรภาพเป็นหลักสำหรับเรื่องราวก็ถือว่าน่าสนุกและน่าติดตามอยู่นะ แต่บอกก่อนเลยว่าจุดพีคของเรื่องนี้ก็คงไม่พ้นโมเมนต์มิตรภาพของเหล่าลูกผู้ชายหน้าตาดี ที่ไม่ว่าอย่างไงก็อดไม่ได้ที่จะฟินไปทั้งเรื่องเลยจ้า ใครที่ชอบแนวกีฬามิตรภาพลูกผู้ชายชวนจิ้นก็ไม่ควรพลาดที่จะดูเลยค่ะ แล้วก็ขอต่อด้วยอนิเมะสายละมุนอบอุ่นหัวใจกันบ้างสำหรับเรื่องกาคุเอ็นเบบี้ซิตเตอร์ตามจริงมันก็ไม่ใช่ฮาเลมอะไรหรอกนะ แต่ตัวแอดมันบาปเอง ด้วยความที่ผู้ชายหน้าตามันโดนใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ก็เลยขอจับมาอยู่ในโซนผู้เยอะแม่งละกัน เอาล่ะกลับเข้าเรื่อง เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของหนุ่มน้อยนามว่าคาชิมะริวอิจิ ที่ได้สูญเสียครอบครัวจากอุบัติเหตุเครื่องบินตก ซึ่งก็เหลือเพียงตัวริวอิจิและน้องชายที่ชื่อโคทาโร่เท่านั้น โดยทั้งสองได้รับการอุปถัมภ์จากอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนโมริโนมิยะ ผู้สูญเสียลูกชายและลูกสะใภ้จากอุบัติเหตุเครื่องบินตกเหมือนกัน ที่ทั้งสองฝ่ายไม่เคยได้พบกันมาก่อน แล้วก็ได้ยื่นข้อเสนอจะเป็นผู้ปกครองตามกฎหมาย และข้อตกลง Give and Take ก็ได้บังเกิด ซึ่งก็คือให้ริวอิจิทำงานพิเศษนอกเวลาเรียนเป็นพี่เลี้ยงเด็กของโรงเรียนนี้ พร้อมๆกับที่ริวอิจิต้องดูแลน้องชายตัวน้อยไปด้วย และแล้วเรื่องราวสุดน่ารักอบอุ่นหัวใจในแต่ละวันที่ต้องเจอเหล่าบรรดาเด็กน้อย กับผู้ปกครองทั้งเหล่าพ่อแม่และเพื่อนก็ได้เริ่มขึ้นสำหรับเรานะ เรื่องนี้มันโคตรน่ารักมากจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์และความตะมูตะมิของเหล่า baby ตัวน้อยทั้งหลาย แถมความฟินของเหล่าหนุ่มๆตัวเอกของเรื่องโดยเฉพาะคุณพี่ชายอย่างริวอิจิกับฮายาโตะก็ชวนจิ้นไปอีก เอาเป็นว่าใครที่อยากจะจิ้นมันก็จิ้นได้ค่ะ ซึ่งใครที่ชอบแนวนี้แล้วยังไม่เคยดู เรื่องนี้ถือเป็นอีกเรื่องที่เราแนะนำให้ลองดูเลยค่ะ มาต่อกันที่โซนอนิเมะแนวเพลงกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับเรื่อง Starmyu High School Star Musical ที่ครบเครื่องครบรสเพลงเพราะฮาเครียด ประทับใจ แถมแบ่งบทให้ตัวละครแต่ละตัวได้โอเคเลย เป็นเรื่องราวของโฮชิทานิยูตะ ผู้ที่ไล่ตามนักเรียนม.ปลายที่ใฝ่ฝัน จึงได้มาเข้าโรงเรียนอายานากิสถาบันที่มีชื่อเสียงทางด้านศิลปะการแสดง แล้วยังต้องสมัครออดิชั่นเพื่อเข้าแผนก musical อีก ซึ่งตัวละครหลักทั้ง 5 คนอย่างนายุกิ เทนเกนจิ ซึคิกามิ คุกะ และโฮชิทานิ ผู้ที่ไม่ต่างกันกับมือสมัครเล่น ที่ยังไม่ผ่านมาตรฐานการออดิชั่นรอบคัดเลือก แต่ก็กลายเป็นผู้ลงสมัครเข้าแผนก musical ไป เพราะถูกโอโตริหนึ่งในสภาคาโอสะดุดตาเข้า และแล้วเรื่องราวของหนุ่มๆก็ได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นแนวเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพและความฮาจริงๆ แถมผู้ชายในเรื่องจัดไว้เยอะและงานดีเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้พอเห็นหนุ่มๆอยู่ด้วยกัน มันก็เป็นธรรมดาที่ต่อมหื่น เอ้ย ต่อมความจิ้นมันก็ต้องมีทำงานบ้าง ซึ่งสำหรับเราคิดว่าเรื่องนี้โซนมิตรภาพจัดเต็มจริง แล้วถ้าใครไม่ใช่สายแนวเพลงก็ขอไม่แนะนำนะ เพราะอาจจะดูไม่สนุกเอาได้ พอช่วงตอนร้องเพลงมันก็มาแทบตลอดจริง ๆ แต่ถ้าใครชอบแนวสไตล์นี้ เรื่องนี้เราก็ขอแนะนำเลยค่ะ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยเรื่องที่แอดโคตรชอบมาก ทั้งมังงะ ทั้งอนิเมะ ทั้งซีรีส์ คือทำออกมาได้โคตรดี และสนุกทุกเวอร์ชั่นจริงๆ สำหรับเรื่องยามาโตะนาเดชิโกชิชิเฮนเงะว่าด้วยเรื่องราวของหนุ่มทั้ง 4 คนอย่างเคียวเฮ ทาเคนางะ ยูกิโนโจ และลันมาลุ เป็น 4 หนุ่มรูปงามที่สาวๆ ต่างก็โคตรจะหมายปอง โดยเรื่องของเรื่องก็คือ วันหนึ่งทั้ง 4 หนุ่มได้รับการไหว้วานจากคุณน้าเจ้าของบ้านที่ทั้ง 4 คนอาศัยอยู่ ได้ยื่นข้อเสนอให้ช่วยทำให้หลานสาวที่ชื่อว่าซูนาโกะต้องทำให้หลานสาวสุดที่รักเป็น lady ให้ได้ ถ้าทำได้ผลก็คือจะไม่คิดค่าเช่าบ้าน แต่ถ้าทำไม่สำเร็จก็จะคิดค่าเช่าเพิ่มไปอีก ด้วยเหตุนี้ทั้ง 4 หนุ่มหล่อสุดฮอตก็โอเค และต้องจำใจรับซูนาโกะเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยกัน และซึ่งไอสาเหตุที่ต้องจำใจรับเป็นเพราะซูนาโกะดันมีนิสัยประหลาด ชอบอยู่ที่มืดๆคนเดียวกับพวกโครงกระดูก และตุ๊กตาเครื่องในที่มีชื่อ และมีสถานะเป็นเพื่อนของซูนาโกะทั้งฮิโรชิ โจเซฟิน และอากิระ เท่านั้นไม่พอซูนาโกะยังชอบทำตัวลึกลับจนหลายคนนึกว่าเธอเป็นผี ซึ่งการจับซูนาโกะมาฝึกเป็น lady นั้นยากมาก เพราะซูนาโกะไม่ยอมง่ายๆเลยนี่สิ แต่บุคลิกที่สง่างามแถมแกร่งของซูนาโกะนั้นกลับเปิดเผยออกมาเป็นบางครั้งทำให้สี่หนุ่มประหลาดใจอยู่เสมอ และเรื่องราวสุดวุ่นวายของเหล่าสี่หนุ่มผู้เจิดจ้า และสาวสุดมืดมนก็ได้เริ่มขึ้นสำหรับเราบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ยกขึ้นหิ้งอีกเรื่องเลยจริง ๆ มันสนุกและโคตรฮามาก แถมยังมีความฟินปนตลกเป็นระยะ ความดราม่านี่แทบจะไม่มี แถมความพระเอกนางเอกทั้งเคียวเฮและซุนาโกะ ความเคมีนี่ให้เกินร้อยเลย ใครที่ชอบแนวผ่อนคลายสบายๆเน้น comedy ไม่ fix เรื่องลายเส้น เราก็ขอแนะนำเรื่องนี้สุดๆเลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่อง FUJOSHIZ แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆของช่องเราได้ก่อนใครสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ